สวัสดีค่ะ เช้านี้ใช้เดียวแต่เช้านะทุกคน มาหาเลาะดู จะมีไหมนะทุกคน เพราะช่วงนี้เขามาเก็บบ่อยมากนะ เราก็จะมาเลาะดู หน่อไม้ แต่ไม่รู้จะมีไหมล่ะ โอเค มันคักมันคักทุกคน ดู โอ้ย หน่อใหญ่ๆเลย เออ มันคอยแล้วมันคอยแล้ว อือหืออือหือ ขอบคุณค่ะที่ยังไม่มีใครมาหา เพราะว่าเราต้องมาแต่เช้านะถ้าสายมา คนเขาก็จะมาเยอะ เนี่ยทุกคน ลองอันนี้ดิ โอ้ยได้แล้ว ของกินแซ่บๆ นี่ หัวยาวมาก อันนี้เอาไหม อืม ไปใบใส่กัน งามมากนี่ตอนนี้ นี่ โอ้ หมานคักป้องหักจ้อย ว้าวว้าวอันนี้ยิ่งใหญ่เลยนี่ทุกคน เนี่ย เหนียงใหญ่เลยเนี่ย อืม หน่อขะแนงนะทุกคน กูนี่สิ ว้าวว้าวมันมันทุกคน อุ้ย นี่ อ่ะ ยังไม่ออกเยอะก็กินหน่อ เล็กไปก่อน นี่ ปกติเขาจะใช้เสียมเล็กๆนะ แต่พอดี แอนไม่ได้เอาเสียม เสียมมันจะใหญ่ไป ก็เลยเอามีดนี่แหละ โอ้ก่อนนี้จะยาวหมดแล้วทุกคน เนี่ย เนี่ย ที่ โอ้ยอย่างมันเลยทุกคน ว้าวหน่อใหญ่เลยทุกคน อึ๊บ เนี่ย โอ้เกือบผ่านแล้วหน่ออ้วนเนี่ย อ้วนมาก หน่อใหญ่ อืม อุ้ยหน่อใหญ่หน่อใหญ่ ว้าว ว้าวว้าวว้าวเจอแต่หน่อใหญ่ๆอ้วนๆบั้ม บิ๊กๆเลยนะทุกคน ว้าว อีกนะเรามาเกิดเขาเนี่ย ยิ่งหายิ่งเจอนะทุกคน อู้อย่างเยอะเลยทุกคน ไหน โอ้มดควันไฟนะทุกคน อุ้ย อุ้ยมดมดมด โอ้ต้นนี้หมดควันไฟ โอ้ ตอนนี้ก็ ได้เยอะเลยนะทุกคน นี่เกือบเต็มตาเลย เจอดอกกระเจียวหนุ่มๆก็ จัดไป โอ้สามดอกที่เดียวเลย ชืบ ดึงยากนิดนึง ดินแน่นมากนะ อืม อืมทุกคน เนี่ยเจออีกแล้วอันนี้ดอกกระเจียว เราได้หน่อไม้กันเยอะแล้วเราก็จะเก็บดอกกระเจียวกัน อืม แน่นมาก โอ้วันนี้หมานอยู่นะ วันนี้ยังไม่มีคนมาเก็บดอกกระเจียว อุ้ย อืม สวยๆเลย นี่ อยู่ในพุ่มยาเพกนะ โอ้นี่นี่มีดอกหนุ่มด้วย ดอกเล็กเนี่ย นี่สวยๆแล้วนะทุกคน โอ้วันนี้มันหมานเลยทุกคน เลยแล้วนี่ เห็นไหม โอ้สวยเลย โอ้แพ็คคู่เลย อืม <laughs> ใช้มีดแล้วยังได้ใช้มืออยู่นะ นี่ โอ้ นี่ดอกน้อยเอาไว้วันนี้เยอะเลยนะทุกคน นี่ นี่มีดอกกระจีกระจีด้วย อืม นี่ทุกคน โอ้ถ้าผลมาเยอะยิ่งออกเยอะนะนี่ เนี่ย วันนี้ไม่จำเป็นต้องได้ไปไกลเลยนะทุกคน เนี่ย เยอะมาก มีแต่ดอกสวยๆเลย โอ้ สองพี่น้องเลย ชิ โอ้ดอกกระเจียวก็มีแต่ดอกงามๆนะทุกคน นี่อ่ะพอแล้วเช้านี้นะทุกคน